โอ้โหเวอร์สุดๆกับท่านผู้ชมดูสิคะ
สีเรียบมาก
ตาย นะคะนึกว่าสาวลาตินค่ะ บอกท่านผู้ชมก่อน
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ที่
กิฟุแล้ว
กิฟุแล้วนะคะเมืองกิฟุแล้วเมื่อวานต่อขับรถตั้ง4
อืม
ชั่วโมงกว่านะคะกว่าจะถึงนะคะ
อืม
ก็เหนื่อยกันไปนะคะเช้าวันใหม่เราก็จะมาทานเทมปุระกันนะคะคือร้านนี้คนญี่ปุ่นเขาแนะนำว่าอร่อยร้านเล็กแต่อร่อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะว่าอร่อยจริงไหม
อืม อืม อร่อย ใช่ อืม
โออิชิ
เช้าวันใหม่นะครับ แต่งตัวสดใสสีแดงนะครับ เพื่อพาเราไปกินเทมปุระ ไปครับ ไปลุยกัน
เทมปุระ
สวยงามมากนะแต่ได้นะดูดินี่นี่
แล้วเราอยากกินฟักทอง
นี่นี่
เห็ด มัน
แล้วก็ฟักทองลองชิมดูสิ
ของร้อนน่าดู เพราะว่าเขาทอดกันเขาทำกันแค่2 คนสามีภรรยา
อืม
ร้อนภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะ อาชี อาชี
อ๋อก็อาทิตย์ที่พระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์นั่นเหรอใช่ไหม
อาชีที่แปลว่าอาทิตย์ใช่ไหมคะพระอาทิตย์หรือเปล่า
ใช่ไหม
อาชีที่แปลว่าพระอาทิตย์หรือเปล่า
อ่าอ๋อก็แปลว่าร้อนได้อืม
แปลว่าร้อนอาชี
โอเค
ต้องระวังนะคะ
อืม
อาชีแล้วก็โออิชิ
โออิชิด้วยใช่เพราะ
โออิชิด้วยค่ะ
บางเบาดีนะแป้งเปิ้ล
นะ ก็อร่อย
หมูมาแล้วเดี๋ยวให้ต่อต้อยลองดูนะครับว่าต่างกับที่อื่นไหม
แต่ชิ้นใหญ่มาก น่าจะเป็นหมูแฮม
ไม่ใช่แฮมไม่ใช่แฮมหมูธรรมดาแต่นุ่มมาก
ใช่ป่ะ
เคี้ยวช้าๆนะคะเดี๋ยวต่อต้อยจะบอกว่าตัวเองเคี้ยวไม่สุภาพ
ดูชิ้นใหญ่
เนอะ เราไม่เคยเจอหมูลงกระสือแบบนี้เนอะ
เป็นหมูสามชั้นค่ะ
เอออร่อยมาก
เป็นหมูสามชั้นจริงๆแล้วสไลด์บางๆใช่
ใช่ อืม
หมู
กรอบเบานุ่มมากเนอะ โอเคนะคะนี่ก็เป็นหมูนะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะหมดพอแล้วค่ะ
เราไม่ได้สั่งอะไรนะ นี่ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ เป็นไงคะต่อต้อยโอเคเปลี่ยนร้านแล้วดีไหมคะ
ดีก็คือก็ชิมไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ร้านนี้เทมปุระอร่อยมาก
ให้มาทานอีกไหมคะ
มาก
มาค่ะ แล้วท่านผู้ชมจะรู้ใช่ไหมคะว่าให้มาทานแล้วมาอีกเนี่ยแปลว่า
อร่อย
อร่อยนะคะ
คือหลังจากนั้นแล้วก็จะมีขนมแถมให้
ตอนนี้ขนมมาแล้ว พี่ยูกินี่ก็เป็นเซตแถมใช่ไหมอยู่คู่กับค่าอาหารใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ เพิ่ม
นะเพิ่ม
อ๋อเพิ่มสั่งเพิ่มมาต่างหาก
เพิ่ม 300 เยนได้น้ำกับขนม
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเพิ่ม150
อืม
เยนแค่น้ำ
อ๋อ
น้ำอย่างเดียว
ก็ประมาณ150 เยน 150 เยนเป็นค่าอะไร
อืมอืมอืม
100ก็ 26 บาท
20 27ไป27ก็ประมาณ 40 บาท
อ่าเนี่ยเพิ่ม40
อืม
บาทได้ขนม
เออดีกว่า
ได้ขนมด้วย
<laughs> ถูก
มีไอศครีม
มีไอศครีม
นะคะเหมือนไอศครีม
แล้วนี่เป็น
มันม่วงเลยป่ะ ใช่ไหมไอศครีม
ราสเบอร์รี่ค่ะ
ออราสเบอร์รี่อะไรเห็นสีม่วงๆอันนี้ก็เป็นวิปครีม
วิปครีม
แล้วนี่น่ะ
จริงๆวิปครีมเขาน่าจะให้กินกับแยมโรนะ
อันนี้มันไหม
นี่แยมโร
อ๋อแยมโรลเหรอ
ใช่
อืม ยังไงคะ
แยมโรต้องกิน
เคี้ยวเบาๆสิคะบอกให้เคี้ยวช้าๆเพราะเดี๋ยวตัวเองจะบอกไม่สวย
แยม
เรื่องของกินต้องยกให้2ตพาชิมเขาเลยละครับสรรหาของอร่อยๆมาฝากทุกเทปนะครับและต่อจากนี้เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวชิวๆกันครับ
ที่ไหนแล้วคะ
อันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาถึงสวน ซากุระนะคะ
อืม
คือ cherry blossom
ไม่ใช่สวนซากุระเขาเรียกต้นบ๊วยพลัม
plum
อ่า
ต้นบ๊วยกับต้นซากุระไม่เหมือนกันเลย
ไม่มีซากุระเลยบ๊วยอย่างเดียว
ไม่เขาบอกว่ามันคนละพันธุ์
ไม่ใช่ บ๊วยอย่างเดียว
บ๊วยอย่างเดียวเลยอะ
พี่ยูกิบอกแล้วใช่ ให้เรียกว่าต้นพลัม
ไอ้ ต้นพลัม
ไม่ใช่ซากุระ
โอเค
อืม
ต้นพลัมไม่ใช่ต้นซากุระ
ใช่ค่ะ ที่เรียกภาษาไทยคือต้นบ๊วยภาษาอังกฤษคือพลัม
เนี่ย ถ้าถ่ายตั้งแต่ตรงนี้
ใช่
ยืนตรงนี้
นะฮะ
สวยมาก
สวยมากนะคะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะโอ้ยโอ้โห แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศเลยนะคะ เป็นไงคะชอบไหมคะ
ก็สวยดี
เพราะว่าซากุระจะบานสิ้นเดือนเราไม่อยู่
เพ ราะที่ นี่เป็นสวน
อืม
เลยนะคะเขาปลูกให้คนเข้าชมฟรี
นะฮะ อืม
ชมฟรีนะคะ
ค่ะ
ดอกบ๊วยนะครับหรือพลัมหรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่าอุเมะ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการมาเยือนของฤดูใบไม้ผลินะครับที่ผลิดอกบานเร็วกว่าซากุระนิดหน่อยนะครับ แต่ก็งดงามไม่แพ้กัน
เป็นไงคะตาต้อยโอเคไหม
ก็โอเคแต่เสียดายที่แบบว่า คือจะร่วงหมดแล้วเนอะ
ใช่
จะร่วงหมดแล้ว
เพราะพวกนี้มันไม่ทนไงมันทนประมาณ2 อาทิตย์
คือเขาบอกว่าผลิประมาณ2 อาทิตย์ก็ร่วงนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
ซากุระหรือว่าต้นบ๊วย
ซากุระหรือว่าต้นบ๊วยก็เหอะ
ตาต้อยเข้าไปในต้นนี้ดิ
ในประเทศญี่ปุ่นนั้นนะครับไม่มีประเพณีการออกมาปิกนิกรื่นเริงใต้ต้นดอกบ๊วยนะครับเหมือนกับช่วงดอกซากุระ แต่นิยมเพลิดเพลินนะครับกับการเดินชมไปเรื่อยๆเพื่อดื่มด่ำกับความงามและกลิ่นหอมของดอกบ๊วยมากกว่าครับ
คืออันนี้คือเป็นจุดที่ว่าใครมาต้อง
อืม
มาถ่ายตรงนี้
อืมเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
ใช่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
นะฮะ
แล้วข้างหน้าเขาก็มีแกะสลัก
อ๋อ
เห็นไหมคะ
อืมแต่ดอกมันก็แทบจะไม่เหลือนะเหลืออยู่หน่อยนึง
ใช่ อาจจะเป็น
ขณะที่ผู้คนจำนวนมากนะครับคิดว่าญี่ปุ่นคือดินแดนซากุระแต่ในความเป็นจริงแล้วดอกบ๊วยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงามที่ท้าทายกับความยากลำบาก นี่คือนัยยะที่ญี่ปุ่นต้องการสื่อถึงยุคสมัยใหม่ของแดนอาทิตย์อุทัยครับ เดินมาสักพักแล้วนะครับไปกินขนมกันดีกว่า
มองบลังคืออะไรกัน
คือมองบลังเป็นเค้กของฝรั่งเศสนะคะข้างบนทำด้วยลูกเกาลัดนะคะข้างล่างจะเป็นเค้ก
อืม อ่าฮะ ค่ะ
นะคะเราก็ต้องควรจะหยิบออกมาไหม
ใช่เอาตะกร้าออกใช่เลย
เอาตะกร้าออกนะคะ
กระดาษไม่ได้แบะเออจะได้ดูสวย
คุณแม่
ท่านผู้ชมชิมแล้วกัน
มือไม้อ่อน
เดี๋ยวเหมาเขาเดี๋ยวเหมาเขา
มือไม้อ่อนเลยค่ะ นะคะ แล้วก็
อย่าช้าค่ะอย่าช้าค่ะ ลองชิมเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ที่บอกเป็นเก่าลัก
อร่อย
เป็นไงคะอร่อยนะไม่เหมือนที่เรากินที่โตเกียวนะ
มองบางที่นี่อร่อยเพราะมันนุ่มอร่อยครีมอร่อย
นะแล้วไม่เหมือนที่กินที่โตเกียวใช่ไหมคะ
โอ้โตเกียวกินไม่ได้เลยค่ะ คนละเรื่องเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแพนเค้ก
แต่หวาน
อันนี้นะคะ
อืม
ต่อมาก็เป็นแพนเค้ก
อืม
แพนเค้กเขาเรียกแพนเค้กแบบฟูแบบนิ่ม
อ่า อ่า
นะ ชิ้นใหญ่มากน่าจะกินตอนเช้า
อืม
แต่จริงๆเขาไม่ได้ soft เหมือนที่เราเคยกินเนาะ
อืม
นะ
อ่า
ใช่
อันนี้แบบไม่ได้ soft เท่าไหร่
อืม
ราดด้วยน้ำเชื่อม
มี texture มากกว่า
อืม
เขาก็ใส่มากับสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีวิปครีมให้นิดหน่อย
แล้วแต่รสชาติ
อืม
แป้ง
เคี้ยวช้าๆค่ะเคี้ยวช้าๆเดี๋ยวจะบอกว่าปากไม่สวยอีกช่วยไม่ได้นะคะไม่เกี่ยวกับคนถ่ายนะคะ
แป้งก็เหมือนแพนเค้กแบบเรียบๆธรรมดาที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
แพนเค้กแบบธรรมดาเลย
อืม
อืมแต่ว่า
ไม่ใช่แพนเค้กเนื้อฟูนุ่มนะ
ไม่ใช่ว่าแบบข้างใน
ลาวันนี้ไปกับแพนเค้กฟูนุ่มนุ่มฟูนะครับและพรุ่งนี้2ตพาเที่ยวกันต่อติดตามชมกันนะครับ
ดีเช้าวันใหม่มาทำอะไรแล้วคะ
มาดูหิมะค่ะ
ที่
สกีรีสอร์ท
วาชิกะตาเกะ
วาชิกะทา คือวันนี้เขาบอกว่าเป็นวันสุดท้ายที่
สุดท้ายที่เปิดแล้ว
จะเล่นหิมะได้ไอ้เล่น
ใช่เพราะเรามาในเดือน3แล้วนะคะ มีนาแล้วกลางเดือน
ใช่
โอ้ยนี่ไงใกล้ๆก็ยังเล่นอยู่เลยน่าเล่นอ่ะเนาะเสียดายอ่ะไม่มีบานาน่าโบ๊ทอ่ะหมด
ใช่ โอ้ยังเยอะยังเยอะ
โอ้ยคนเล่นอยู่เยอะเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
เช้าวันใหม่นะครับพามาเที่ยวหิมะกันที่ลานสกีวาชิกาตาเกะ เมืองกุโจทากาสึกิฟุญี่ปุ่นครับเป็นหนึ่งในลานสกียอดนิยมของญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมจากทั้งชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยว
ตาต้อยกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
สงสัยคนที่ชอบเล่นสกีมาชัด
ตาต้อยกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย พับกางเกงใหญ่ ท่านผู้ชมดูตาต้อยสิ ซ่อนใหญ่ ซ่อนถุงเท้าใหญ่
ๆไม่ถ้าไม่ใส่ก็เป็น เลอะ
เปียกใช่ไหม
เปียกเลอะ
สกปรกด้วย
สกปรกด้วย
ดูสิ วาชิกะทาเกะนะครับ นู่น นี่น้อยแล้วนะปกติเยอะกว่านี้เนอะพี่ยูกิบอกว่าคนจะเยอะแต่วันนี้คนเยอะวันอาทิตย์
แล้ววันนี้คงเยอะ วันสุดเดือนสุดท้ายด้วยนะ
ไปเดินไปตรงไหนคะ
ระดับเราเราต้องไปที่เด็กเล่น
อ๋อ นึกว่าไปที่ผู้ใหญ่เล่น
ถ่ายตรงนู้นด้วยสวย
สวยสวยถ่ายละ ตาต้อยไปยืนนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ยืนตรงนี้นะ เนี่ยแล้วถ่ายข้างบน
จะถ่ายให้ ไป
ลานสกีแห่งนี้นะครับมีพื้นที่เล่นสกีกว้างขวางนะครับครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1,000 ไร่โอ้โหกว้างมาก ค่าเข้าชมนะครับลานสกีสำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณ 5,000 เยนต่อวันและเด็กนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 เยนต่อวันครับ
เอาหน้าต่อต้อยปัดใหญ่
แวะแจะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่นะคะก็เป็นสกีรีสอร์ทช่วงบนคือเด็กวัยรุ่นกับเด็กๆเขาก็จะมาเล่นสกีรีสอร์ทกันที่นี่นะคะ
อ่า อ่า อืม
จากข้างบนนั้นนะคะก็เป็นสกีรีสอร์ทแบบนี้แล้วก็ไหลกันลงมาแล้วเด็กๆก็เล่นกันเต็มน่ารักเชียว
ใช่ อ่า
นะคะ น่ารักเชียว
สนุกไหมคะ
ฮะ
คุ้มที่มาไหมคะคุ้มนะไม่มาเสียดายแย่เลย
คุ้ม เออ
เพราะตอนแรก
ฉัน ถ้าอยากยืมสกีเขาแล้วก็
แล้วยืนอ่ะ
ยืนถ่าย ได้ไหม
ลองขอดู
ต้องขอดู เขาให้ยืม
ยืมเขา ต่อต้อยอยากดูเนี่ย ชอบไหมคะ <laughs> นี่แค่ยืนนะแม่เนี่ยยูกิบอกไม่ต้องยืนแค่ยืนแล้วก็ล้มนะ น่าเกลียดจริงๆ
ลื่นนะว่ะ
เออเดี๋ยวเสียของเขา
ลื่น พอแล้วอย่าเดินมาใกล้ ไม่อยากถอย
โยนเหรอ โยนเหรอ
โยน <laughs> นั่งเล่นอย่างนั้นเลย กุโต ดีมากเพราะกางเกงเธอไม่เปื้อนอยู่แล้ว ด
ถ่ายรูปีบ้างถ่ายรูป
<laughs>
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมคะเราสองตอนนะคะก็มาที่
นี่
อะไรนะชื่อว่าอะไรนะคะ
วานากะชิตะ
วานากะฮิตะนะคะ
ไม่ใช่ ไม่รู้ แรกๆก็ใช่แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเอาตัวประกอบให้ข้างล่างแล้วกัน
ใช่ดูได้หัวกระเจิดกระเจิงนะคะเพิ่งสระผมเมื่อวานนะคะอันนี้
เดินมาเดิน โอ้ ย
ก็เป็นหิมะนะคะก็คือมันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ
ไม่นิ่มค่ะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว
เริ่มเป็นน้ำแข็งนะ
ปกติมันจะเป็น
ใช่ใช่นะคะ
ปุย นะคะ
อันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกลับ บิฟุนะคะ
เข้าไปในที่ปลูก
ใช่นะคะ
ไปดูนะว่าเย็นนี้เราจะกินอะไร
ใช่
เดินทางมาจากที่ปลูกก็ประมาณชั่วโมงเดียวไม่ไกล
อือหือ
นะครับเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูต่อต้อย นะหมุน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 ดูเดี๋ยวคนเยอะมาก หมุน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  คนเยอะมากอ่ะต่อต้อยกระโดดจ้ำหน่อยเออเก่ง <laughs> จำไม่ขึ้น บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เล่นๆกันแล้วก็หิวนะครับ มาพักกินชาบูซูชิกันก่อนครับ
นะคะแต่ว่าของก็จะมาก
อยากกิน เดี๋ยวโรคเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันก็
ใช่เดี๋ยวห้ามมากินก่อน
โอเคมีของสดทุกอย่างสารพัดปลาแล้วก็ปลาหมึกนะคะ
อันนี้ของใครอีกสองอัน
อืม
อะไรคะ
ginger ale
ginger ale นี่ค่ะ
อ๋อหนูกินงั้นเอา green แกง
ginger ale นี่ค่ะ
ไม่เคยกินแล้ว
พี่ไก่อ่ะให้พี่ไก่
อันนี้นะคะ
ไม่กินแล้ว
ไข่หวาน
ไข่หวาน
ตามเอาจานมา
แล้วก็ที่นี่เขาจะให้ไข่เยอะ
เอามา
อ่า
ข้าวน้อยนะคะ
ครับ
แซลมอนไม่หน่อยไหม
แซลมอนไม่อ่ะได้ได้อ่ะมาก็ได้อ่ะ
ก็คือหิวกำลังดีเมื่อกลางวันทานได้น้อยมาก
เดี๋ยวนะตรงนั้นเหลืออะไรบ้างอ่ะ
อืม
เหลือทุกอย่าง
เหลือทุกอย่างอะ
พอละพอ
หอมใหญ่เอาไหม
พอไม่เอาพอพอแล้วพอแล้ว
พอไม่ได้อะ หอมไม่ตีไส้
โอ้ยสิ
โอ้ยสิ
อืม
โอ้ยสิค่ะ
โอเค
มากเลยฮะ พริก
พี่ริน
เขียวๆเข้าไปวาซาบิ
วาซาบิมา
นี่นะคะเป็นไข่ตุ๋นเมื่อกี้ข้าวไข่หวาน
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือไข่ตุ๋น
ค่ะ
กินแต่ไข่นะคะ
คนที่กินพวกของดิบไม่ได้ก็ต้องกินขอ่งสุกแบบนี้ค่ะ
ใช ก็กินของสุกแต่ว่าไข่ตุ๋นเขาจะร้อนมากต้องค่อยๆทานนะคะใช่
อ่าต้องระวัง
ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
อืม
ยกเว้นอย่างเดียว
ยก
ของสด กินไม่ได้ครับ
ใช่ยกเว้นอย่างเดียวของสด
อืม
เที่ยวไปกับ2ตอเทปนี้นะครับ ลากันไปกับชาบูซูชิปลาดิบของอร่อยเต็มโต๊ะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ